เสรี
ยกคน มี ขอเชิญ ท่านสมาชิก ผู้ทรงเกียรติ ใครที่เกิดในวันนี้ เดือนนี้ และเวลานี้ ยกมือขึ้นไม่ใช่
คงต้องอยู่โรงพยาบาลนะครับ
ขอประกาศชื่อ เดี๋ยวขอประกาศชื่อเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาโอเค ท่านที่หนึ่งนะครับ พันตำรวจโทเมธสิทธิ์วชิราปัญญานนท์ ท่านที่สองกลับไป ท่านที่สองคุณสัญญาสิทธิชยารักษ์ ท่านที่สามคุณยงจิตสุรชัยเกษม ท่านที่สี่คุณสุนีสิทธิชยารักษ์ ท่านที่ห้าคุณณรงค์เลิศสุวรรณพัฒน์
ครับท่านที่6นะครับคุณกำพลกุลวรานนท์นะครับ ท่านที่7คุณกิมบวกนพพรเลิศวงศ์นะครับ ท่านที่8คุณสรันรัตน์อัศวะวงศ์ชาดา ท่านที่9ครับคุณสุมาลีสุวินเซนครับ ท่านที่10คุณสมภพเจียวดีทวีสิน
ครับขอเชิญที่หน้าเวทีนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ ช่วยขึ้นมา เป็นเกียรติ กับท่านสมาชิกด้วยนะครับ
ส่วนท่านที่ไม่ได้ออกเอ่ยรายชื่อนะครับถ้าเกิดในเดือนนี้ก็เชิญที่หน้าเวทีได้เลยนะครับ ด้านหลังก็อายุ
เชิญที่ด้านหลังเวทีได้ครับ
ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ของชมรมนะครับเชิญขึ้นบนเวทีด้วยนะครับรบกวนด้วยครับ
เรียนเชิญ
เรียนเชิญท่าน
ท่านบุญชัย
ข้างบน
ท่านสัญชัยแล้วก็ ท่าน กิรินนะครับ ท่านทวินไพศาล ท่านขิมไพรัตน์นะครับ แล้วก็ ท่านสุนทรสายขวัญนะครับ ขอเรียนเชิญด้วยนะครับ
พี่ขิงบนเวทีนะครับ
เปิดเพลง เอาเลยนักร้องเดี๋ยวช่วยกันมา มาเลยครับ ผมเปิดเพลงบรรเลง อวยพรเลยนะครับผม นักร้องช่วยกันร้อง มาเลยครับช่วย มาเลยครับ มาเลยครับนักร้อง รับเชิญ
ค่ะนะคะขอเรียนเชิญสมาชิกนะคะมาร่วมร้องเพลงอวยพรให้กับเจ้าของวันเกิดในเดือนนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะสมาชิกที่ยังอยู่ณที่นี้นะคะเพื่อเป็นเกียรติกับผู้ที่มีเดือนคล้ายเดือนเกิดในเดือนนี้นะคะเรียนเชิญค่ะนะคะพร้อมหรือยังคะกำลังเดินมานะคะอ้าวโอเคพร้อมค่ะ
โอเคครับเชิญครับ
เทียนจะหมดนะคะ
ทุกวันทุกคืน
ให้ร่ำรวย ให้สม ดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดื่นทำสิ่งใดจงรุ่งเรืองราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. วันเกิดสิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดื่น ทำสิ่งใดจงรุ่งเรืองราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ในวาระที่ เดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นเดือนคล้ายเดือนเกิดทั้ง6ท่าน 6ท่านนะไม่ใช่7นะคนนี้ไม่ใช่นะ <laughs> คุณสุวรรณีไม่ได้มอง ก็พวกเราก็ขอรวมจิตรวมใจนะอาราธนาคุณพระไตรท่านโดลบันดาลประทานพรให้เกิดในเดือนพฤศจิกายนแล้วพศเท่าไหร่พศ นรงค์พศเท่าไหร่พศเท่าไหร่ <laughs> ตอบเยี่ยมเลย ก็ขอให้ สุขภาพจิตสุขภาพกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ จิตใจสดชื่นแจ่มใสเบิกบานนะครับ ปราศจากโรคาพยาธิและอุบัติภัยทั้งปวง ท่านจะเดินทางไปไหนให้ความปลอดภัยในทุกที่ทุกทางทุกกาลเวลา จะประกอบกิจการใดให้ประสบความสำเร็จสูงสุด เป็นที่รักของทุกคนและขอให้ร่ำรวยเงินทองอย่างมีที่สุดชั่วลูกชั่วหลานชั่วเหลนตลอดไปครับ Happy birthday
Happy birthday
to you.
ไป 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 ไปไป
โยโยโย
ไป ร่อยอย่างโอ้
ขุนทองปากลายขุนทองปากลาย
เอ้าสุขันเรา นักร้องเชิญ
สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไร ไปไปเบา เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสนเศร้าทุกคนเราทนมัน โลกคือละครอย่าเอาเลยสุขทุกข์ยากเลยรักและเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาลอย่ามัวสงสัยยิ้มสุขมันเป็นไร เชิญสัก รา ร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ เรา สุขกันเธอดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มให้พอใจชื่น สิ่งจะดำรง อยู่ยงคงยืนต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ สุขกันเถอะเรา ต่อไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดว่าใจไปตามเกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสมเศร้าทุกคนเราทนมัน โลกคือละครอย่าอาวรณ์เลยสุขทุกข์ยากไกลรักก็เป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาลอย่ามัวสงสัยยิ้มทุกวันเป็นไร เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ เริงรื่นสุขนั้นด้วยดี อย่ามัวรีรอแต่ทำตามรอยยิ้มที่พอใจชื่นชีพจะดำรง อยู่ยงคงยืนต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ โลกคือละครทุกคนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย โลกคือละครทุกคนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย